เรื่องรามเกียรติ์ตอนสืบมรรคา
ตอนสืบมัน อ่ามาเร็วกูฮอน
อ้าว นี่
เออจอน
ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยออนุ
เออ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ นี่ เดินทางมาไกลไม่ได้นอนเลย
เออนั่นนะสิยังไม่ได้พักผ่อนเลย
เฮ้ยหยุดกองทัพแล้วเฮ้ยหยุดกองทัพแล้ว ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณเออท่านเจ้าคุณ เอานั่ง
ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
เออ เดี๋ยวรอท่านเจ้าคุณเขาจะว่ายังไงเออรอฟังก่อน
คุ้มโยธามาถึงสะโบกครณี คลันสินแสงพระสุรีสั่งให้พรพัก แยกย้ายกันไปพำนักในทันทีบัดนี้เพลงชิง
เอาแล้วเอาแล้วได้นอนแล้ว
ได้พักแล้ว เออโห
โอ้โห เดินมาตั้งกี่ด่านไกลอะเป็นร้อยกิโลไม่ได้นอนเลย
เออ เออนอนบ้าง
เออวันนี้ได้นอนแล้ว
เออ
เอาท่านเจ้าคุณ
ไปไปพวกเรา
ท่านเจ้าคุณไปนอนก่อนท่านเจ้าคุณ ไปนอนก่อนเลยท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ เอาท่านเจ้าคุณ เด็กบัตรที่นอนไอ้ฮอนช่วยกันดูท่านเจ้าคุณนอนเลย
พัก
อ่ะขึ้นไปเลยท่านเจ้าคุณ
นอนก่อนท่าน
เออดูนอนให้มันดีนะเออ จะได้หลับสบายสบายท่านเจ้าคุณเออ อ่าเดี๋ยวรอท่านเจ้าคุณชูฮานแป๊บนะ เออ ขอรับ เดี๋ยวนอนเลยนะท่านเจ้าคุณนะขอรับเอาท่านเจ้าคุณมาแล้ว เอาท่านเจ้าคุณนั่งเลย เอาละนอนได้เลยท่านเจ้าคุณเดี๋ยวทางนี้
เดี๋ยวฉันนอนตรงนี้
เออเดี๋ยวนอนนี่นอนข้างๆเออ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 
ฟังดนตรีด้วย
เออ เออ เออ
มาจะกล่าวถึงอสุรศักดิ์ปักกรัน กุมพันอาศัยอยู่ในสาสี ขันมัชฌนิวาราตีจึงออกจากที่อาศัย มาประสบพบลิงไพ นอนเกลื่อนกลาดดาสดา เห็นองคตกายา เหี่ยวอำไพ ก็คิดว่าเป็นนายใหญ่ ควบคุมมา จึงสำแดงแพงฤทธา เขาท่าทองถีบวานอนวันนั้นรัวแล้วเชิญ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ฮอตไอ้ยักษ์มาเฮ้ย
ยักยักยัก
เฮ้ย ยักษ์มาแล้วท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณเสนานั่งก่อนพระเจ้าค่ะ เฮ้ย ไปยังไงมาไงวะไอ้ฮอต ไอ้มาไงวะเฮ้ยมาไงวะ เฮ้ยขึ้นมาไงวะ เออ เอาเว้ยเอาเว้ย ต้องบอกท่านเจ้าคุณองคตระวังนะพะยะค่ะ
นั่นน่ะสิเออ
เออ ระวังนะพะยะค่ะ เอาแล้ว ไอ้ไอ้ตัวนี้ลิ้นมันเยอะนะ
ใช่
เออ ท่านเจ้าคุณระวังนะพะยะค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้นี่นี่ เออเออเออ เออ ระวังนะพะยะค่ะ เอาแล้ว เออ สู้เขาท่านเจ้าคุณ เอาแล้ว ใจเย็นนะท่านเจ้าคุณ ใจเย็นนะเจ้าคุณ เอาแล้วโอ้ยปรบมือโอ้ยโอ้ยท่านเจ้าคุณละเก่งเฮ้ย
ใช่
เออ เอาจับแล้วจับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เฮ้ย รอรอ เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้เฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว เฮ้ยนั่งลง เดี๋ยวหม่อมฉันจัดการเองพะยะค่ะ
เอาค่ะ
นั่งลงไอ้นี่นี่เอาเฮ้ย นั่งนี่ เสร็จแล้วมั้ง อยู่เฉย ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ ไอ้นี่นี่
องคตฤทธิรอน จึงพาที ว่าฮะเฮยอสุรีมึงนี้ไม่นามใด อยู่ตำบลแห่งหนไหนใหญ่โอหัง ไม่เกรงพวกกู หมู่ทหารองค์ พระทรงสั่งรามาวตาร จงชี้แจงให้แจ้งการเถิดหน้าเจ้า
นี่แน่ยอดทหารพระผ่านเกล้ารามาวตาร ข้าชื่อปักกรันขุนมารเดิมเป็นเทวราช เสนอสนองรองบาทเท้าสหัสนัยไตรจึงสา แต่ทำผิดอาญา จึงถูกพระองค์ลงโทษทัน ต่อเมื่อพบทหารพระทรงสุวรรณสืบมันคา ให้สังหารพระชีวาข้าให้อาสัน จะได้ไปเกิดเป็นเทวันสิ้นทันโทษ ท่านผู้เรืองฤทธิรงค์ทรงโปรดกรุณา ให้ข้าพ้นทุกขเวทนา สู่นภาลัย
องคตยศไกร ให้มีจิตคิดเมตตา จึงชักพระคัน เงืองา ทำท่าที สังหารปักกลัน อสุรีสินชีวาบัดนั้นปรีกอง
เออ ขอรับ
เอาไงท่านเจ้าคุณ
เออ
อ่า อ๋อจะฆ่ามัน
ขอรับ
เออเออใจเย็นๆเออเดี๋ยวท่านเจ้าองค์คตช่วย
อ่าอ๋อ ใจเย็นๆนะ เออ
เออ เออเดี๋ยวได้ไปเกิดใหม่ไงเออเดี๋ยวท่านเออเอาเอาหัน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 เออนั่งดีๆนั่งดีๆเลย
เออใช่ เออ
เออ เอา พร้อมนะ
แล้วเซ็นมอบมรดกหรือยังเนี่ย
น่าจะเสร็จแล้วละมั้งเออ
เออ ท่านเจ้าคุณรำสวยแล้วเนี่ยเออ
เออ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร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 
ถอยทำไมเรา ถอยทำไม
เออ อ๋อ
อ๋อ
เขาว่าอะไรอ่ะ
ไอ้คุณไอ้มึงรู้
เออ
อ๋ออย่างงี้ท่านเจ้าคุณ ไอ้ยักษ์ตัวเนี้ย มันบอกว่ามันเห็นพระขันมันกลัวพะยะค่ะ เออ เอาไงดีท่านเจ้าคุณ เออ อ๋อ ท่านเจ้าคุณบอกว่าอะไรนะพะยะค่ะ
ปิดตา
อ๋อปิดตาเอาได้ได้ได้พะยะค่ะได้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวฉันจับไอ้ฮอนแกปิดเอานั่งดีๆเลย
เออ ได้ได้ได้ท่านเจ้าคุณขอรับเดี๋ยวจัดการให้ขอรับ
หันหน้าเลย เอาเอาปิดเลยฮอน เออดี ปิดเลย ปิดเลยดียัง
เอาเลยท่าน
ยังไอ้ฮอน
เอา ครับ
ปิดยักษ์จะไปปิดกูทำไม
เอา
โธ่ มึงนี่ไม่รู้เรื่องจริงๆปิดยักษ์
ไม่รู้ ก็ท่านเจ้าคุณบอกให้ปิดตา อ๋อ
เออ สักครู่นะท่านเจ้าคุณ เออปิดเลย ปิด เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจไม่ออกเออปิดเลยปิดเลยปิดเลย เดี๋ยวสิ เอาละ ได้แล้วพะยะค่ะ
โอ้โห
ไม่เห็นแล้วพะยะค่ะ
ได้
เอาแล้ว เออ จริงๆแล้วในกองทัพเราเนี่ยจะมีท่านเจ้าคุณองคตคนเดียวเลยนะ
เออ
ที่ได้กระบี่กระบอง
ใช่
เออ
เขาเรียนมา
อ่า เออเอาละ เออ รอบเนี้ยตายแน่ดูแล้ว
เออ
เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  อะไรอีกแล้ว
อะไรอีกโอ้ย
อะไร
อะไร
เออ อ๋อ
มันอ๋อ อ๋อมันบอกว่าไอ้ฮอนผูกตาก่อน
เออเออ
อย่างนี้ท่านเจ้าคุณ มันว่า เออยักษ์เขาบอกว่าเขา เออหู เท้ากระทืบเออ อ่าใช่เขาได้ยินเขาได้ยินนะพะยะค่ะ เขาได้ยินเสียงท่านเจ้าคุณกระทืบอันนี้เอาไงดีท่านเจ้าคุณ เออ ท่านเจ้าคุณเอายังไงดี
เอาไงท่าน
เอางี้เอาดินอุดหูได้ไหมพะยะค่ะ เอาเชิญท่านเจ้าคุณเลยพะยะค่ะ ไปไหนเรา เอานั่งดีๆเออหันหลังเลย หันหลังเลย เออ อุดหูเลยพะยะค่ะ เออเออ เอาละอุดละอุดละ เออยัดเข้าไปในท่านเจ้าคุณ
เออ
ท่านเจ้าคุณร้องหน่อยร้องได้ยินเปล่าไม่รู้ เออเฮ้ยไม่ได้ยินเว้ยเฮ้ย เออเอาละเอาละเอาแล้ว เอาละเอาละ ตัดเลยพะยะค่ะ เออ ไปเลยเออ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปเลย ไปเลย
เออ
เออ เออ ฮ่าฮ่า
เรียบร้อย
สำเร็จ เรียบร้อย
เออ
เอาท่านเจ้าคุณขยายแถวเลยพะยะค่ะ เอาละเอาละพะยะค่ะ ไอ้เจ้าฮอนเรียบร้อยแล้วฮ่า เออ
เจ้าค่ะ